สวัสดีค่ะนะคะ พี่นิดก็อดอัดคลิปไม่ได้เพื่อจะให้ ช่วยเหลือนะคะสำหรับแฟนคลับของพี่นิดนะคะ ทุกช่องทางนะคะอ่ะ วันนี้เราจะมาบอก เราก็ไปเจอครูสอนมาบวกกับเราเรียนมานานพอสมควรแล้วนะคะ เราจะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับการ เดี๋ยวนะคะ มองหาข้อดีของตัวเองยังไง เพื่อจะเอาข้อดีของเรานั้นค่ะนะคะ มาทำงานบนโลกออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่นนะ ตัวพี่นิดเองนะคะ หาเงินเป็นตั้งแต่อนุบาลแล้วนะคะ ไปหาของขายหาเงินเองได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถหาเงินเองได้ คุณก็สามารถเข้ามาขายของออนไลน์ได้จ้ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ดำนารับจ้าง เคี่ยวข้าวรับจ้างก็เป็นพี่นิดนะคะ ไปสอนฮวกขาย หรือว่าต่างๆนะคะ พี่นิดก็เป็นคนขอนแก่นเด้อพี่น้องนะคะ บ้านอยู่แถวแว้งน้อยเด้อพี่น้อง อ่ะนะคะ แล้วเราเข้ามาขายของออนไลน์เนื่องจากนะคะ เราเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหุ่นนี่แหละนะคะ แล้วสุขภาพเราคุณแม่หลังคลอดอ่ะมันคือไม่ค่อยอมไม่ค่อย work เลยค่ะนะคะ เราก็เลยตัดสินใจค่ะนะ ที่จะมากิน ตัวช่วยที่จะทำให้เราน้ำหนักลด เนื่องจากพี่นิดอ่ะกินยาลดน้ำหนักไม่ได้ เพราะว่าพี่นิดมีโรคประจำตัว คือโรคหอบหืดจะเคยเป็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ทุกวันนี้ไม่เป็นแล้ว เราก็เลยรู้สาเหตุของคนที่เป็นโรคหอบนะ พูดนอกเหนือจากนั้นก่อน ว่าสาเหตุที่เด็กที่เป็นโรคหอบหืดคือแบบ แถวบ้านนอกเนาะไม่ค่อยสะอาด หรือบางทีเขาเอิ้นยัง ไม่ค่อยสะอาดเขาเอิ้นยังพี่น้องขี้ฝุ่นมันหลาย เราอยู่กับฝุ่นพี่นิดคือพี่นิดไปเข้าใกล้พี่ฝุ่นไม่ได้พี่นิดจะบ่นให้แม่ตลอดตั้งแต่เด็กจนโตนะคะว่า จะหายใจไม่ออกขันอยู่ใกล้ขี้ฝุ่นหรือใกล้กลิ่นแป้ง อะไรก็ไม่ได้เลยค่ะนะ เราไม่เอาเลยค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือถ้าเป็นน้ำหอมถ้าถ้ากลิ่นหอมๆเบาๆคือใช้ได้ ถ้าแบบกลิ่นแรงๆค่ะ พี่นิดจะใช้ไม่ได้เลยค่ะนะคะ ก็พูดถึงแล้วพี่อธิษฐานขอให้ได้เงินไปซื้อน้ำหอมก็เลยคิดคิดดูก่อนนะคะ ก็ ขออโหสิกรรมกับน้ำหอมพลังงานหิน ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะพี่เชื่อพี่เคยอธิษฐานก็ได้ตลอดนั่นแหละ แต่คือเป็นคนหนึ่งที่นะคะ ใช้น้ำหอม ใช้อันที่มีกลิ่นแห้งๆบ่ได้เลยพี่น้องคันคันใส่ลูกกลิ้งท้าพ่อแบบดับกลิ่นเตาอย่างเสียได้ นะคะ เพราะเป็นคนที่เพราะเอิญเป็นโรคหอบแพ้เกี่ยวกับกลิ่นแรงๆอย่างสี่จ้ะนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ คือโตมาเรียนจบก็รู้จักไปหาเงินส่งเงินให้พ่อกับแม่คือไม่เอาไว้ใช้เองเลย คือส่งให้พ่อให้แม่หมด ถ้าพี่รู้จักเก็บเงินตั้งแต่ตอนนั้นพี่คงมีเงินเก็บแล้วก็มาทำอะไรก็ได้บนโลกก็ถ้ามีแบบมีใครสอนว่าเอ้ยเอาเงินไปลงทุนอย่างนู้นอย่างนี้นะแล้วทำให้เรา มีชีวิตที่ดีขึ้นตั้งแต่ตอนอายุตอนยังน้อยอ่ะ ก็คงจะดีค่ะ เนี่ย วันนี้ทุกคนค่ะ อายุยังน้อยอยู่นะคะ สิบแปด สิบเก้า ขึ้นเนี่ยถึง สามสิบ เหมือนพี่นิดนะคะ มีโอกาสที่ คือเล่นโทรศัพท์อะ สามารถ หาเงินเป็นของตัวเองได้ลูกนะคะ มองหาข้อดีของตัวเอง อย่างเช่น หนูเป็นคนอัธยาศัยดีอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ยแบบเพื่อนฝูงรักมากอะไรเงี้ย เป็นคนตลก เป็นคนร่าเริงเนี่ยคือข้อดีของหนูนะ เป็นคนที่ขยันหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ เรียนไปด้วยหรืออย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนตั้งใจเรียนนะคะ พ่อแม่บอกอะไรก็เชื่อฟังนั่นแหละ คุณก็หาตัวตนของตัวเองหรือหนูวาดรูปเก่งหนูก็เอาความรู้ของการวาดรูปเก่งหนูชอบออกกำลังกาย หนูก็มาทำเพจเป็นชื่อตัวเอง แล้วก็สร้างตัวตนออกกำลังกายทุกวันทุกวัน วันละคลิปวันละคลิปก็ได้ หรืออัดคลิปใช้ชีวิตหนูกำลังกินข้าวหนูกำลังไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ นี่คือการสร้างตัวตนค่ะ ขอให้พูดแต่เรื่องราวดีๆ หรือบางทีขายขำก็ได้ ถ้าสมมติคุณเป็นคนชอบขำ หรือเราพูดเกี่ยวกับ character ของเราเหมือนตัวพี่นิดเองค่ะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะนะคะเราก็อยากจะมีเงินมีรายได้นั่นแหละ แต่ถ้าเมื่อเวลาเราไปโฟกัสที่เงินเงินน่ะ มันเครียด แต่ถ้าเราแบบทำใจให้มีความสุข เออ มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น ภูมิใจในสิ่งที่เรามี แล้วเราก็ลงมือทำหามันเพิ่มอย่างเงี้ย มันก็ทำให้พี่อ่ะไม่เครียด มันก็ทำให้ตัวพี่เองเนี่ยมีความสุขนะ ขายจะมาบอกให้ฟังว่าขายของออนไลน์เราได้อีหยังแน่นะคะ บางคนค่ะ ขายฝันหรือเปล่า แบรนด์นั้นแบรนด์นี้ได้จริงหรือเปล่า จริงๆทุกแบรนด์มันได้จริงอีหลีแหละนะคะ ขอแค่เราให้ความจริงใจจากลูกค้าเราค่ะนะคะ จนพี่นิดไม่อยากขายสินค้าความเชื่อแล้ว พี่นิดเบื่อค่ะ เบื่อที่จะมานั่งอธิบายเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ เพราะว่าคน คน คนมันคิดไม่บวกไม่เป็นมันเขาก็ไม่คิดจริงๆแหละ จนพี่นิดบอกเออพอแล้ว ฉันจะเราจะเชื่อคนเดียวพอนะคะ แล้วที่เหลือคนอื่นเขาไม่ไม่บอกใครแล้วนะคะ แต่ก็จะมาให้ความรู้เหมือนเดิมมันแหละ แต่หมายถึงว่าบางทีเราที่เกียจจะไปอธิบายกับใครเยอะแยะในเกี่ยวกับความเชื่อ คุณจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่ถ้าพอพูดถึงเรื่อง เนี่ยนะคะ เราหาข้อดีของตัวเองแล้วเอาข้อดีของตัวเราเองเนี่ยออกมาสร้างตัวตนค่ะ เขียนใส่สมุดเลยว่าหนูมีความสามารถความดีอะไรตั้งแต่หนูเกิดมาจนปัจจุบันหนูเป็นคนชอบทำบุญทำทาน อ่ะ หนูได้เลยค่ะนะ หนู คือถ้าสมมติว่าอ่านะคะ หนูเป็นคนชอบทำบุญทำทานนั่นก็คือข้อดีอย่างหนึ่งนะ คือมีความเป็นศีลธรรม ในตัวเองนะคะ คือแบบว่าเราจะไม่โลภ เราขายของได้เราก็จะแบ่งเงิน พี่เป็นคนแบบนี้ค่ะ เวลาขายของออนไลน์ได้ใช่ไหม พี่อ่ะจะเอาเงินส่วนหนึ่งนั้นค่ะไปทำบุญตลอด เป็นคนชอบทำบุญค่ะ เพราะเราคิดว่าการที่เราจะไปจากโลกใบนี้นะคะ อย่างน้อยบุญกุศลนั้นน่ะจะติดตัวเราไปนะคะ ขอให้เราได้ไปอยู่บนสวรรค์นะคะ แต่จริงๆแล้วเราอยากจะอยู่บนสวรรค์แต่เราปัจจุบันเราสามารถสร้างสวรรค์ให้กับตัวเองได้ แต่ก่อนพี่นิดก็ไม่รู้ค่ะ นะคะ เราติดตามไอดอลของเราของเรานะคะ ใครเขาจะมองว่ายังไงก็ไม่ไม่สนใจค่ะ รู้แต่ว่าติดตามเขาแล้วอ่ะ เรามีสติมากขึ้น เรามีความสุขจังเลย แบบบอกไม่ถูก เราคุมอารมณ์ตัวเองได้อ่ะ นะ มันถึงอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออะไร แต่เราก็คิดว่าเออมันก็ดีกว่าเราไม่รู้เลยนะ เหมือนวันนี้เราเกิดความทุกข์กับตัวเองค่ะนะ เราก็แค่ปล่อยวางเท่านั้น นะคะ ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวางมันก็จะเครียด อ่าลอง พี่ทำไมถึงมาบอกกับทุกคนว่า ลองขอบคุณ สิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีเยอะ คุณขอบคุณบอกรักเขาไว้ แล้วสิ่งนั้นเขาจะขยายมากขึ้นมากขึ้น ถ้าคุณทำคุณจะได้ แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณจะไม่มีทางได้ นะคะ จะให้อธิบายอีกไหมคำว่าทำ คุณก็เอาของที่มีอยู่เหมือนพี่นี่ขอบคุณเสื้อผ้าไว้ใช่ไหมพี่นี่ก็เอาเสื้อผ้าไปขายตลาดนัดพี่ก็ได้เงินอ่ะ เหมือนพี่ขอบคุณของเล่นลูก พี่บอกเขาว่าเอาไปวันนี้ให้ให้แม่ขายดีๆไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะลูกไปรักไปข้ามไปคุณเขานะ ก็ขายได้ก็ได้เงิน แต่เราไม่ได้ขายแพงเราคิดว่าของเนี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วเผื่อไปอยู่กับคนนั้นเขาเขาอยากได้จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องขายแพงค่ะ ขายราคาที่คนอื่นเขาพอเขาซื้อได้ค่ะนะคะ ถ้าเราจะช่วยคนจริงๆค่ะ ขายพอที่คนอื่นเขาซื้อเราได้ เหมือนตัวพี่นิดขาย Apple Detox ภูมิใจมาก ภูมิใจในสินค้าที่ราคาไม่ได้มาก ไม่ได้แพงมากจนเกินไป คนระดับเดียวกันกับเราเนี่ยสามารถซื้อได้ เขาไม่ต้องมาดิ้นรนหาเงินอะไรเยอะแยะมากมาย เขาหาเงินตามที่เขาหาได้นั่นแหละนะคะ แค่นี้เขาก็มีเงินซื้อเราคือแบบตั้งแต่เราขาย Apple Detox มา มันขายแบบสบายใจ หนึ่งเจ้าของแบรนด์ ไม่ได้ซีเรียสกับลูกตัวแทน แต่เขาเขาก็จะคอย support ตลอดนะ จริงๆแล้วการขายของออนไลน์ไม่เกี่ยวกับขายแบรนด์ไหนแบรนด์ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คือเอาความสบายใจ เราชอบความสบายใจมากกว่าเรา ถ้าเราจะเติบโตอ่ะ ให้เราเติบโต จากการที่ตัวเราทำได้เอง อ่ะถ้าวันนี้คุณหมดไฟ คุณจะ คุณจะรอแต่ไปเติมไฟ คุณไม่เติมไฟให้ตัวเองอ่ะ ไม่เติมพลังให้ตัวเอง แล้วใครเขาจะมาเติมให้คุณทั้งวี่ทั้งวัน อันไหนที่ไม่ดีแล้วก็สลัดทิ้งแค่นั้นเอง อ่ะนะคะ วันนี้พี่นิดก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ลองมองหาข้อดีเอาตัวเอง เข้ามาสร้างตัวตนค่ะ นะคะทำไมถึงต้องสร้างตัวตนคะ คุณจะอยากมีรายได้แค่หลักหมื่นหลักแสนอะไรแบบนี้ไหม ถ้าวันนี้เราอยากมีรายได้ที่หลักล้าน เราก็ต้องสร้างตัวตนค่ะนะคะ ลองไปสังเกตค่ะ แต่ก่อนพี่นิดก็ไม่รู้ค่ะ นี่ติดตามคนประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งคนดังค่ะนะคะ สุดยอดอะ พวกเขาแบบ มีความกล้าแสดงออกแล้วก็โหทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ อยากทำได้ครึ่งหนึ่งของเขาจังเลยอะไรเงี้ย คนที่เขาประสบความสำเร็จอะเขาจะมาเน้นทำคอนเทนต์ให้ความรู้นะคะ ของเขาที่บ่คอยขายเขาเข้าใจความรู้สึก ในยุคปัจจุบันเขาจะไม่ได้เน้นขายเท่าไหร่ เขาจะเน้นให้ความรู้ เพราะเขาเข้าใจความรู้สึกคนในยุคปัจจุบันเนี่ย เกิดวิกฤตเนาะ บางคนไม่ได้เกิดวิกฤตหรอก บางคนมีเยอะ มีเงินเยอะ แต่เขาไม่ได้มีความสุข ทำไมนะคะ ไอดอลของพี่นิดอะ ถึง นะคะ บอกลูกศิษย์ลูกหาให้ช่วยเหลือคนก่อน เพราะว่ามันเกิดวิกฤตในปัจจุบันเนี้ย เขาอยากจะช่วยเหลือให้คนนั้นเขามีความสุขก่อนอันดับแรก มีสติก่อน แล้วก็ช่วยให้เขามีช่องทางหาเงิน นี่แหละนะคะ ฟังให้จบนะ เข้ามาดูคลิปต้องฟังให้จบ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ ไปแล้วด้วยจ้า ถ้าฟังไม่จบก็ไม่มีทางเข้าใจค่ะ คุณต้องเรียนรู้ค่ะนะคะ วันนี้คุณขายของไม่เป็นใช่ไหม คุณก็ต้องเรียนรู้กับคนที่เขาขายมาก่อน มีประสบการณ์ได้เงินมาก่อน เขาอดทนเขาคิดยังไงเขาถึงขายสินค้าได้หนึ่งชิ้น ขายสินค้าได้ห้าพันชิ้น จากอะไรนะคะ เหมือนพี่นิดค่ะ ขยันตั้งใจลงมือทำ มีมีความเชื่อด้วยว่า สักวันฉันจะได้แบบนี้แบบนี้ แล้วในที่สุดมันก็ได้ สินค้าบางตัวค่ะนะคะ มันอาจจะไม่ถูกจริตกับเราค่ะ ถ้ามันไม่ถูกจริตกับเราเราก็เลิกขายค่ะ หาตัวใหม่ที่มันเข้ากับเราจริงๆ มันเหมาะสมกับเราจริงๆ เพื่อทำให้เรามีรายได้ที่ดีค่ะ บอกเลยเหมือนเหมือนคุณจะลดน้ำหนักอ่ะ คุณอย่าขายแค่อยากให้เขาผอมค่ะ บอกข้อดีของการกินดีท็อกด้วย เหมือนที่พี่นิดจะมาแบ่งปันทุกวันเนี้ย ไปแล้วเด้อจ้ะ